เหตุผลที่คนสมัยก่อนนิยมกินข้าวเหนียวในบางภาคครับ รู้ไหมว่าทำไมคนในบางภาคของไทยถึงนิยมกินข้าวเหนียวมากกว่าข้าวสวย ทั้งๆที่ข้าวเจ้าปลูกได้เหมือนกัน เรื่องของเรื่องคือ ดินฟ้าอากาศครับ สมัยก่อนการปลูกข้าวขึ้นอยู่กับธรรมชาติล้วนๆ ดินบางที่เหมาะกับข้าวเจ้า ดินบางที่เหมาะกับข้าวเหนียว ภาคเหนือ ภาคอีสาน ดินอาจจะไม่ดีเท่าภาคกลาง ข้าวเหนียวเลยปลูกง่ายกว่า แถมยังทนแล้งได้ดีด้วย แต่ไม่ใช่แค่เรื่องปลูกง่ายนะครับ ข้าวเหนียวให้พลังงานสูง กินแล้วอิ่มท้องนาน เหมาะกับคนทำงานหนัก อย่างชาวไร่ ชาวนา ที่ต้องตากแดดตากลมทั้งวัน สมัยก่อนไม่มีอะไรกินง่ายๆเหมือนสมัยนี้ ข้าวเหนียวเลยเป็นอาหารหลักที่ช่วยให้อยู่ท้อง สู้แดดสู้ลมได้ทั้งวัน แล้วยิ่งกินกับอาหารพื้นบ้านรสจัดจ้าน อย่างลาบ ส้มตำ ปลาร้า ยิ่งเข้ากันดีดี เป็นความอร่อยที่ลงตัว เหมือนฟ้าลิขิตให้ข้าวเหนียวเกิดมาคู่กับอาหารอีสานยังไงงั้น ข้าวเหนียวไม่ได้เป็นแค่อาหาร แต่เป็นวิถีชีวิต เป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมา ถ้าเธอเคยกินข้าวเหนียว ลองนึกถึงเรื่องราวเหล่านี้ดูนะครับ แล้วเธอจะรู้ว่า อาหารทุกจานมีเรื่องเล่าที่น่าฟังซ่อนอยู่เสมอ ถ้าเธอมีเรื่องราวเกี่ยวกับข้าวเหนียว หรืออาหารพื้นบ้านที่น่าสนใจ มาเล่าให้เราฟังนะ